หาจังหวะจ่ายก็จ่ายไม่ดีครับผมยิงไกลก็ไม่ได้ ดูดิ <laughs> เบนเบลลิงตันดีอาร์ตโอกาสทำประตูศูนย์ครั้งครับผม ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม FIFA ยี่สิบสอง ในระบบ พี ซี ปลอดภัยและมีคุณภาพ OverTopup ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ พิเศษสุดๆ ถ้าคุณบอกว่ามาจากช่องเราลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ตอนนี้ทางเพจเปิดรับเติมเกมกีฬาต่างๆอีกมากมาย ทั้ง FIFA Mobile เอ็น บี เอ และ ยู เอฟ ซี คิดจะเติมเกมคิดถึง OverTopup สวัสดีครับ มาลุยกันต่อเลยครับกับ part ที่ ยี่สิบเอ็ด ครับผม รู้สึกแปลกๆว่ะ ไม่ได้พูดอย่างนี้มานานและไม่ได้เปิดคลิปมานานมากแล้วครับผม ก็ใน part นี้นะครับเป็น part สำคัญครับผม มีเกมสำคัญอยู่หนึ่งเกมครับ คือเกมที่เราต้องพบกับบอร์นมัธทีมอันดับที่สองของตารางครับ ซึ่งมีคะแนนห่างจากเราเพียงแค่หนึ่งคะแนน และเราต้องชนะเขาให้ได้ครับในเกมนี้เพื่อที่จะแย่งพื้นที่เลื่อนชั้นโดยไม่ต้องเพย์ออฟ เพราะดูแล้วถ้าเราแพ้ครับ กูได้ไปลุ้นเพย์ออฟแน่นอน ถึงจะเหลือเกมเตะมากกว่าเขาถึงสองเกมก็เถอะ และตอนนี้ครับผมเราอยู่กันในวันอาทิตย์ครับผมเป็นช่วงโปรแกรม Recovery ของทีมนะครับ ก็เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะปล่อยมัน training ตามที่ผู้ช่วยของผมจัดแล้วกัน เพราะว่าผมกลัวมากเลยช่วงหลังผม training เองแบบปรับการ training เองรู้สึกนักเตะเหมือนมันเริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อยเริ่มล้าว่ะ ลองให้ผู้ช่วยจัดการดูครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ถ้าไม่ดีเดี๋ยวผมต้องลงมือเองอีกครั้งไปครับข้ามวันกันมาดูช่วง training ครับ training เดี๋ยวผมขอเป็น Quick Sim นะครับ Simulate All เหมือนเดิมครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ training ทั้งหมดแล้ว บางอันได้ C ได้ D แม่ง training โคตรยากผมบอกเลย และตอนนี้ครับตารางคะแนนในปัจจุบันนะครับผมบอร์นมัธทิ้งห่างเราไปถึงสี่คะแนนนะ แต่เขาเตะมากกว่าหนึ่งนัด ดูแล้วทีมเรากลายเป็นทีมที่เตะน้อยไปเลยวะ แล้วมี scout เข้ามาครับผมเป็นรายงาน scout ที่เราส่งให้ไปดูนักเตะที่จะดึงเข้ามาใน academy ครับมาเช็คกันหน่อยครับจากอังกฤษนะครับ มีใครที่น่าสนใจกันบ้าง โอ้โห potential โอ้ยทีมงาน มึงหางานให้กูอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยดูดิ ไม่มีใครถึงแปดสิบเลยครับ เอาอีกแล้ว ติดสาวลอนดอนเลยพวกมึง โอ้โห แย่ว่ะ ไปครับไปกันต่อไวๆเลยครับผม มา training กันต่อครับ รอบนี้ก็เป็นชุดเยาวชนผสมกับชุดตัวหลัก ผมอยากให้นากาซาวะเรตติ้งสูงๆอ่ะ มีเกมหนึ่งที่ผมไม่ได้อัดอ่ะที่ให้ดูไฮไลท์ โอ้โห นากาซาวะเล่นโคตรดีครับ หาพื้นที่ในการทำประตูดีมากแค่ stat น้อยแค่นั้นเองครับผม เกมนี้ครับ เกมสำคัญอย่างที่บอกกันไปครับ ต้องสามแต้มเท่านั้นครับ ตอนนี้ไม่ต้องพะวงครับว่าเราจะข้ามอีกสองเกมหรือไม่ ถ้าเราชนะเกมนี้ครับ อีกสองเกมอาจจะต้องโฟกัส แต่ถ้าเราแพ้เกมนี้ครับผม ไม่ต้องโฟกัสอะไรแล้วครับผม ต้องเพย์ออฟแน่นอน มาครับนักเตะ warm up แล้วครับผม เกมนี้เตะที่ Ewood Park นะครับผม เกมนี้เรามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะ ส่วนทางด้านของบอร์นมัธครับ มาในระบบ สี่ สาม สาม แบบ holding เขาน่าจะเน้นทองบอลครับผม แล้วก็แทงช่อง ผมกลัวผมจะกดดันตัวเองว่ะ แต่ไม่เป็นไรครับ ทำให้เต็มที่ ถ้าเราแพ้ครับ หรือเสมอ แค่ไปเพย์ออฟต่อแค่นั้นเองครับ เอ้ย พูดแล้วมันเครียดครับ กัปตันทีมของเราครับยังเป็นเรนีฮานครับผู้รักษาประตูก็ยังเป็นกามินสกี้คนเดิมครับผมช่วงหลังไม่มี clean sheet ให้เขาเลย แต่นักเตะที่น่าจับตามองครับผมเป็นเบลลิงตันดีอาร์ครับยิงไปสามสิบสองประตูนะส่วนอันดับที่สองเป็นแฮร์รี่วิลสันครับผมของฟูลแลมนี่ครับหลังจากหายไปหนึ่งเดือนเต็มๆครับกลับมากดไปแล้วสองประตู แต่เห็นหน้าลุงนุชทีไรกูเครียดทุกทีเลย <laughs> ลุงหน้าเครียดจัดๆเลยครับแล้วเกมนี้ครับผมใช้นักเตะตัวเก่าเป็นส่วนใหญ่นะผมว่ามันน่าจะดีกว่าดาวรุ่งครับ มันน่าจะมีความนิ่งมากกว่าแต่ก็ยังมีดาวรุ่งนะอย่างกาบี้ครับอย่างเลวิสพอตเตอร์แล้วก็เบนเบลลิงตันดีอาร์ตพวกนี้เป็นดาวรุ่งหมดเลย แต่เกมรับจะเป็นแบบตัวเก่า มาเช็ค line up ของ blackburn rovers ครับผมอย่างที่บอกไปครับกามินสกี้ครับเป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับสี่คนเป็นเอ็นยัมเบ้ครับผมเรนีฮานฟิลโจนแล้วก็พิกเกอร์ลิงมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนเป็นลอตเวลกับกีโชเวียครับผมมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นกาบี้ครับซ้ายขวาเป็นเลวิสพอตเตอร์กับชลาและหน้าเป้าครับเป็นเบลลิงตันดีอาร์ตทางด้านของบอลสมัตครับผมเอาที่เราพอจะรู้จักนะมีนักเตะที่ผม scout ไว้ด้วยหนึ่งคนครับแล้วอยากได้มากๆคือฟิลิปบิลลิงครับตอนนี้ได้ลงสนามเป็น ซี เอ็ม ฝั่งขวาครับ แล้วก็มีนักเตะเก่าของเราอย่างวอลตันด้วยนะได้ถูกจับไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับ มาเกมจะเริ่มแล้วครับทีมเยือนเหมือนจะเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนด้วย พร้อมลุย เฟซันโอเค เล่นที่ ชื่ออะไรวะเนี่ย โอ้ไอ้โล้น เฮ้ยแล้วโอเคเฮ้ยระวังแล้วเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนไม่ได้ไม่ได้ครับมาแล้วบิกลิง บิลิงบิลิงโอ้ยโอเค สวยครับ มาเกมสวนชอบเลยชอบเลยครับกาบี้ แล้วต่อเลยโอ้แม่งเช็คล้ำโอ้โห จังหวะผมจะแทงเขาเช็คเลยครับเห็นว่ามีตัวถอนขึ้นไปดูจังหวะวิ่งวิ่งโอ้โหแม่งเช็คลายดี โอเคได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร อุ้ยอุ้ยได้อยู่ สวยเฮ้ยแล้วมาอีกแล้วเอ็นยัมเบ้โอ้โห ยิงออกไปเอ็นยัมเบ้ไอ้เบ้ไอ้สัตว์โอ้โหดูดิเขากดไม่ดีเองแต่เบ้ไปไหน เขารอ pressing สูงแล้วสวนแน่นอนอุ้ย เดนี่ฮานเดนี่สวยมาก โอ้ ตึงว่ะ สวยมากให้กับบี้แล้วขยับให้แล้วขยับไปไปเล่นกันสองคนสองคนไม่มีว่ะคืนก่อนสวยมาก พี่กีมาแล้วพี่กีมาแล้วแล้วเห็นแล้วโอ้โหให้เผื่อกาบี้ไม่ใช่ครับกีโชเวียก โอ้ นัดหน้าครับวันเสาร์ออกไปเยือน เบอร์มิงแฮมซิตี้ครับ เรามาเล่นที่บิลลิงบิลลิงเล่นต่อ แต่ตอนอุ้ยสวยป่ะแล้วมาอย่างนี้โอเคฟิลโจนทำดีครับตอนนี้ปัญหาผมอยู่ที่แบ็กซ้ายแล้วก็แบ็กขวา ส่วนไม่ได้เลย โอเคเอ้ยอุ้ยไม่เอาอย่างนี้ปินมาครับเลยนี่ฮันเลยนี่เลยนี่เลยนี่โอเค นี่ฮัน อุ้ย โอเคฟิลโจนได้อยู่โอเคเคลียร์ไปสวยครับเกมสวนอีกแล้วเกมสวนอีกแล้วโจรถเวลรถเวลพิงก่อนรถเวลมา ล้ำปะน่ะเช็คก่อนไม่ล้ำ ไม่ล้ำครับนี่อาร์ตแล้วโอ้โห จ่ายบอล ไม่มีโอกาสเลยครับจ่ายบอลจังหวะโอ้โหแดนสุดท้ายเล่นไม่ดีเลยแต่ทดเวลาบาดเจ็บสองนาที อ่ะพี่พี่กีมาจะครบแล้วครับ กรรมการว่ายังไง การเป่าจบได้แล้ว อือหือเอาวะ โอเค ต้องนิ่งกว่านี้ ทีมต้องดีกว่านี้ครับผมจังหวะสุดท้ายครับตอนนี้เข้าไปแดนสุดท้ายแล้วไม่รู้จะทำอะไรต่อ หาจังหวะจ่ายก็จ่ายไม่ดีครับผมยิงไกลก็ไม่ได้ ดูดิเบนเบลลิงตันดีอาร์ตโอกาสทำประตูศูนย์ครั้งครับผม ไม่ได้ว่ะ โอ้เกมกดดันแล้วทีมเราแม่ง ดาวรุ่งเยอะหรือยังไงครับหรือแท็กติกมันไม่เข้าแล้วมาอีกแล้วครับโอ้ยไม่ทัน โอ้เจอหน้าไวเว้ย สวยเลยนี่แล้วโอ้ยเคลียร์เคลียร์ก่อนโอเค ออกไปก่อนโอเคอุ้ยกับโดน อ่ะครับพี่รออยู่ครับ รอดีอาร์ตอยู่ดีอาร์ตขอช่องสวยๆดิขอช่องสวยๆดิพักอกก่อนพักอกหนึ่งทีแล้วบอลเล่ด้วยซ้ายไม่โดนโอ้โห กระบิ้งได้อยู่ แล้วเพื่อนไปไหนหมดไอ้เชี่ยไม่มีใครครบแล้ว อย่าเพิ่งไปสวยมากแล้วให้ต่อรัดเวลรัดเวลสวยมากแล้วไกโจเวียโอ้โหเรียกชื่อผิดด้วย ต้องยิงไกลว่ะผมหาโอกาสยิงไม่ได้เลยดูครับกีโชเวียแต่ด้วยซ้ายแล้วกดด้วยขวายังตรงตัวประตูอยู่ เตะมุมครับขอเล็งที่พี่กีพี่กีอยู่ไหนใช่คนนี้ไหมไม่ใช่ครับเป็นฟิวโจน โจนมาเองก็ได้โจนมึงตัวเก๋าโจนฟิวโจนนี่สะบัดแล้วตัว ตรงตัว เอาว่ะโอกาสเริ่มมาแล้วครับผม เป็นจังหวะเปิดด้วยขวาครับของกาบี้แล้วสะบัดโดยฟิวโจนแต่มันตรงตัวประตู นี่ขนาดเดี๋ยวแชมเปี้ยนชิพนะ แล้วจังหวะนี้โอ้โห ไอ้เหี้ยยืนตำแหน่งโคตร world class นะครับติดเซฟแล้วเปลี่ยนตัวเลยครับแบล็กเบิร์นโรเวอร์เกมนี้กาบี้เล่นไม่ออกครับเจอเกมกดดันไปต้องเอาบัคลี่ลงมาลองใช้ความเร็วของบัคลี่ดูนาทีที่เจ็ดสิบหกเล่นมาอย่างนี้โอเคชลา แล้วเอ้าโหนึกว่ารับทั้งทีม ฟิวโจนฟิวโจนโอ้โหโดนแหวกอย่างนี้ ไอ้บ้าเอ้ย โหดเกิน ดูครับจังหวะแบบดูจับปุ๊บแตะสองทีครับโอ้โหหายแล้วสัตว์เต็มข้อ คามินสกี้เซฟจนไม่รู้จะเซฟยังไงครับลูกนี้มันไม่ได้แล้วอ่ะ และสัญญาณเปลี่ยนตัวอีกครั้งครับผม เบนเบลิงตันที่อาร์ตออกเลยมึงนั่งยาวๆเลยโอ้กลับมาแล้วเล่นดีแล้วก็หายไปเลยครับต้องเอาบัตเตอร์เวิร์ดลงมา เวลายังมีครับอีกประมาณสิบนาที ไม่เป็นไรเพย์ออฟยังมีครับถ้าเลื่อนชั้นไม่ได้จากการเพย์ออฟนี่ผมปวดหัวมากเลยนะ โอ้โหล้ำหน้าโอเคมีเวลามีเวลาขอเสมอก่อน ไม่ล้ำก็เหี้ยแล้ว มีโบกมือบอกไม่ล้ำอีกไม่ล้ำก็เหี้ยแล้วครับดู ไปเท้านิดเดียว เอาแล้วมาทำไมเนี่ยเลนี่เลนี่กลับไป ให้กลางเขาเล่นก่อนดีเลนี่ฮัน จนถ่วงแล้วอิชเวียกโอเค สวย สวยมากสวยมากรอดเบลรอดเบลเต็มข้อโอเค นาทีที่แปดสิบแปดครับได้ประตูตีเสมอ โอ้เอาเอาบอลไปเอาบอลไป เอาอย่างน้อยได้มาหนึ่งแต้มยังมีลุ้นครับผม เฮ้ยแต่ถ้าเราเตะน้อยกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเราเตะน้อยกว่าโอกาสมันมีปะวะ อือหือ เราบาดเจ็บสี่นาทีครับโอเค พอคุยได้อยู่แต่ระวังครับเขาครองบอลว่ะ วอลตัน แล้วเกมรับโอ้โหเอาอีกแล้วโอเค ไปไปไปเวลามีเวลามีครับ สวนสวนกลับโอเคพื้นที่พื้นที่ขยับขยับบักลี่ขยับขยับสวยมาก สวยมากบักบักลี่บอกรออยู่รออยู่แล้วเป็นกีโชเวียกโอ้โห นาทีที่ เก้าสิบบวกสาม สุดยอดอยากให้เห็นหน้ากู เอาจริงว่าผมถอดตั้งแต่กูโดนหนึ่งศูนย์แล้วครับโอ้โหดูครับจังหวะมาแล้วรอบังกีครับแล้วแปะเน้นๆโอเค อย่างนี้น่าจะเขี่ยแล้วจบเลยหรือเปล่าดูครับกีโชเวียกเติมมาแปะง่ายๆเลย ทั้งเกมกีโชเวียกไล่เล่นเกมรับครับพอเติมมาแล้วโอเคนะ กลายเป็นโจลอตเวลครับที่หายไปจากเกมเลยเกมนี้โอเคตอนนี้ทบาดเจ็บครบแล้วครับแล้วจบเกมโอ้โห สองต่อหนึ่งครับได้ประตูชัยนาทีสุดท้ายอย่างนี้เราขึ้นไปอยู่อันดับที่สองแล้วแน่นอน แต่อีกสองเกมกูจะทำยังไงวะข้ามไม่ได้วะถ้าอย่างนี้ โอ้ เฮ้ยผมว่าบัตเตอร์เวิร์ดทำไมดูมันมีประโยชน์มากกว่าเบนเบลิงตันดีอาร์ตวะหรือว่าผมคิดไปเอง จบอย่างนี้ครับคะแนนของเราตอนนี้ยังห่างจากบอลสมัตหนึ่งคะแนนนะครับแต่เราเตะน้อยกว่าหนึ่งนัดครับผมทำให้เกมหน้าครับถ้าเราชนะครับผมเราจะขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนบอลสมัตครับเขาต้องห้ามแพ้มิววอลเดี๋ยวเรามานับกันหน่อยไหมเกมต่อไปผมต้องเจอเบอร์มิงแฮมถ้าผมชนะผมจะมี แปดสิ สิบเก้า ส่วนบอลสมัตใช่ไหมเตะเกมสุดท้ายครับ ถ้าเขาชนะเขาจะมี เก้าสิบ และเกมสุดท้ายของผมอะที่ต้องเจอกับ พิสตันน็อตเอ็น ผมเพียงแค่เสมอผมก็ได้ที่สองแล้วครับ เพราะผลต่างประตูได้เสียผมดีกว่า ถ้าอย่างนี้ครับเราคงข้ามอีกสองเกมไม่ได้วะต้องโฟกัสแบบหนักๆเลย มีจดหมายรายงานเข้ามาครับผมเกี่ยวกับ Youth Academy ของเรานะครับ เดี๋ยวมาเช็คกันหน่อยว่ามันมีอะไรครับ อุ้ย จาขอบวิงเกอร์ครับผม ตัวนี้เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางวัย สิบเจ็ด ปีเรตติ้ง ห้าสิบแปด เอาว่ะ ขึ้นเลยขึ้นชุดใหญ่เลย ห้าสิบแปด อีกแค่สอง stat มึงก็ขึ้น หกสิบ แล้วอ่ะ ปล่อยยืมสักสองฤดูกาลครับ ผมว่ากลับมา เจ็ดสิบ แน่นอน potential มันสูงถึง เก้าสิบสี่ เลย โอ้โห ดูครับมีความเร็วด้วยนะ ตัวนี้ความคล่องตัวแล้วก็ balance ดีครับ ความแข็งแกร่ง โอ้โห สี่สิบสี่ ใช้ได้สำหรับผมใช้ได้ครับ เลี้ยงบอลดี control บอลดี ไปไปขึ้นชุดใหญ่ไป ไหนไหนไอ้หนูจาขอบมันเลื่อนขึ้นชุดใหญ่แล้วครับผม มาแต่งตัวให้มันหน่อย ตัวยังหนาเลย ผมอยากแต่งตัวให้เขาเหมือนสไตล์แบบเด็กดาวรุ่งแมนยูขึ้นมาเล่นชุดใหญ่อะส่วนมากพอขึ้นมาตอนแรกครับผมเขาจะใส่รองเท้าเป็นสีดำ ซึ่งจาขอบผมอยากให้เขาใส่ Adidas เอ่อผมขอเป็นตัวนี้ครับผม Predator ยี่สิบสอง นี่อย่างเฟี้ยว แล้วก็การแต่งตัวครับผมอยากให้เขาใส่เป็นเสื้อรัดว่ะ แต่ส่วนมากดาวรุ่งขึ้นชุดใหญ่เขาจะยังไม่ใส่เสื้อรัดเนาะ แล้วก็จะใส่เป็นเสื้อในกางเกง ไปจัดไปหนู เอาแบบน่ารักน่ารักหน่อย <laughs> มึงนี่แม่งได้เลย ผมอยากให้มันแบบเล่นสไตล์บล็อกบาวไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า ส่วนตรงแขนครับผม ผมอยากให้เขาพันมือฝั่งซ้าย นี่ อย่างนี้ครับผม โอเค ถือว่าตอนนี้เป็นสายแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยแล้วกัน ไม่รู้ครับ พอมาเล่นจริงๆมันจะเป็นยังไง แต่ดูแล้วครับ น่าจะเป็นพวกเลี้ยงบอลคองบอลดีอยู่นะ เกมนี้ครับเราออกมาเยือนเบอร์มิงแฮมครับผมที่สนามไอวี่เลนครับผม เกมนี้เหมือนเดิมครับสามแต้ม ถ้าสามแต้มเกมนี้เกมหน้าผมจะเล่นง่ายเลย เพียงแค่เสมอก็จะเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติแล้ว แต่มาลุ้นเกมนี้ก่อนครับผม เกมนี้ห้ามแพ้ คือสองเกมผมห้ามแพ้เอาง่ายๆ แต่ต้องชนะหนึ่งเกมนะ ก็อย่างที่เห็นครับผมเบอร์มิงแฮม ทีมของเราครับนำทัพมาโดยเลนิฮานเหมือนเดิมครับผม แล้วก็เกมนี้ผมเปลี่ยนหลายตำแหน่งพอสมควรนะ เดี๋ยวลองมาเช็ค line up กันอีกทีครับว่าเปลี่ยนใครบ้าง ซึ่งตัวที่ผมเปลี่ยนครับก็จะเป็นตัวที่เล่นไม่ดีนะครับในเกมที่แล้ว หลายคนพอสมควรจริงๆ มาดู line up ของเราครับเกมนี้ครับผมเกมรับสี่คนยังเหมือนเดิมครับผมไม่มีใครที่จะมาเบียดเอ็นยัมเบ้เลยครับส่วนมิดฟิลด์ตัวกลางครับนัดนี้ใช้แมตต์โอไลลี่ครับยืนคู่กับกีโชเวียกมิดฟิลด์ตัวรุกครับเป็นบัคลี่แล้วก็หน้าเป้าเป็นบัตเตอร์เวิร์ดครับแล้วก็มีฝั่งขวาครับที่เปลี่ยนแทนชลาครับผมคือโดลันลองดูครับไอ้พวกที่ผมเปลี่ยนออกไปคือมันไม่มีบทบาทในเกมที่แล้วเลยว่ะ มีกีโชเวียกที่เล่นดีที่สุดละช่วงหลังกีโชเวียกผมเร่งฟอร์มขึ้นมาแล้วเล่นโคตรดีเลยมาดูเกมนี้ครับเจอเกมรับแน่นๆอย่างนี้กับของเราที่เล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง อันนี้ไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ อะไรนั้นผมลดหมดแล้วนะผม restore ใหม่หมดแล้วนะแต่ดูครับ สวยครับเรนิฮานแล้วทันไหมไม่ทันโอ้โห ช่องล่างไม่มีครับมาเองครับบักลี่บักลี่ไม่ได้วะ เห็นแล้วเห็นแล้วกีชเวียก เฮ้ยได้ได้นั่นแหละแล้วโอไลลี่ได้สัตว์ลุกชนเสา อ๋อ เดนี่ครับเดนี่ เป็นที่ซันเชสซันเชสมา แล้วจังหวะกดแล้วโอ้โห ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคามินสกี้โอ้ดีมาทุกนัดมาพลาดอย่างนี้ ดูครับไม่มีอะไรเลย ยังไงว่าเพื่อนมันยืนบังหรือยังไงดูครับจับแล้วยิงมาโอ้โห ลอดขาเลนีฮานเข้ามาครับโอ้โหแล้วดูเลนีฮานกด อืมแล้วเนี่ย ไม่รู้จะไล่ไงแล้ววะ ไล่ไม่จนเลยครับมันเก่งเกิน ดูครับโอ้โหมันก็มาของมันจนได้แล้วสไลด์ดัก โอ้โหดูดิดูดิดูเหลี่ยม โอ้โหแล้วโอเค นะครับบักลี่มึงมีความเร็วแล้วเอาดิช่องดิไปช่องดิ สวยมากสวยมากครับโอไลลี่มาอย่างนี้โอไลลี่แล้วซัดโอ้โห เบาเกิน โอ้ มันอะไรวะเนี่ยดูมัน เต็มข้อเบาจะจัดเลย เอาหน่อยดิวะ เลนี่ฮานนี่ไง overhead kick โอ้โห ดูครับจังหวะ overhead kick ของเลนี่ฮานโอ้โหแล้ว ทัดบอลเหรอมาน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายของครึ่งแรกครับผมเปิดโดยโอไลลี่ เลนี่ขออีกที เลนี่เลนี่ฮานครับแล้วเลนี่ฮานได้สะบัดโอ้โห ยังไงกรรมการ ทดเกินมาสี่นาทีแล้วโอ้โห เอาอีกแล้ววะ ความคมแบบการเจาะเขาทำไม่มีเลย ผมอาจจะต้องเปลี่ยนไปเล่นบอลเคาะว่ะครึ่งหลัง เขารับไวมากครับแล้วเขาบุกแบบคนเดียวน่ากลัวจัดๆเลยมาเปลี่ยน interaction สักหน่อยดีกว่าผมรู้สึกว่าบัคลี่มันวิ่งไปข้างหน้ามากเกินไปครับผมว่าผมจะลองให้เขาเป็นแบบว่า Basic Defense ครับผมไม่ใช่เป็น Stand Forward และแล้วก็ตรง Support on Crosses ครับตรงนี้ผมว่าให้เขาเข้าไปช่วยในกรอบเลย แล้วก็การยืนตำแหน่งครับผมอยากให้เขาเล่นแบบ free roam ครับเคลื่อนที่หาบอลเยอะหน่อยประมาณนี้ครับส่วนตรงอื่นผมไม่รู้จะปรับอะไรวะ ลองดูประมาณนี้ก่อนเออแล้วก็เปลี่ยนตัวหน่อยดีกว่า โอไลลี่เหมือนจะดีครับสุดท้ายไม่ดี เอาโจรอตเวลกลับมา แล้วก็กาบี้ลงสนามครับแทนบัคลี่ โอเคสวยไป ไปครับปัตเตอร์เวิร์ดช้าว่ะ วันแล้วลืมใคร สวยมากโดรันแล้วโดรันเข้ามาแล้วปัตเตอร์เวิร์ดโอ้โห โอ้ยถ้าไม่ชนะหรือไม่เสมอก็ไม่ต้องโทษใครแล้วยิงอย่างนี้ โอ้โหจ่อๆเลย โอเคปะกีโชเวียกเล่นได้โอเคแล้วกาบี้โอเคกาบี้ดีกว่า ได้อยู่อย่าเพิ่งหนี โอเคครับสวยที่ตัว มันทูไปดิ ไม่มีตัวมาเชื่อมโอเคกาบี้มึงต้องเป็นตัวเชื่อมบอลเว้ย โอเคกาบี้มา สวยมากแล้วมาดิโดรันแล้วโดรันซัดก็เลยไม่รู้ครับเข้าไหมได้ด้วยโอเคหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมนาทีที่หกสิบจากโดรัน เดี๋ยวมึงไม่ดีใจเลยครับ มึงรู้ไหมกูอัดขนาดไหนโอเคจังหวะเข้ามาสวยมากแล้วโดรันครับสอดมาดี โอเค ตัวขวาหายตัวขวาหาย ชิดชิดไม่พลิกชิดไม่พลิกโอ้โหมันก็ง่ายจัดๆเลยอะ เกเรนี่ห้านเล่นอีกห้านแล้วอุ้ย เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ดิโจรโอ้โหมึงก็เก๋าเกินไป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  โอเคไปครับตัวระเบล มีช่องตามมาครับระเบลเร็วกว่าอยู่แล้วไปกูยกแล้วครับยกแล้วครับเร็วกว่าดีอาร์ตพักได้ดีอาร์ตกดเต็มคอเรียบร้อยโอ้โห โอ้นาทีที่เจ็ดสิบเก้าครับผมประตูที่สองมาแล้ว เสียงหล่อ <laughs> โอ้ยกูอึดอัดสุดท้ายเนี่ยจังหวะอย่างนี้ครับผม ดูครับจังหวะขึ้นมาแล้วเป็นโจรถเบลยกมาแล้วดีอาร์ตโอ้โห เยี่ยวตัวพิงครับพักอกแล้วซัดด้วยซ้าย เนี่ยความคมอย่างเงี้ยที่ บัตเตอร์เวิร์ดไม่มี บัตเตอร์เวิร์ดยืนตำแหน่งดีกว่าดีอาร์ตนะแต่แม่งไม่คม มาครับตอนนี้สกอร์นำอยู่หนึ่งลูก ไปเช็คตัวนักเตะมาตอนนี้ผมเปลี่ยนนักเตะครบแล้วด้วยประเด็น <laughs> ปัญหาใหญ่เลยครับเปลี่ยนแผนไม่ได้โอ้โหสวยแล้ว ก็เลยปรับเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วเน้นเกมรับเอาแล้วกันสวยมากยืนกว้างๆหน่อยก็ยังดีมาครับสวยแล้วได้ไหมโอ้โหเขาดักง่ายๆเลย อืมระวังครับโอเคมาก่อนมาก่อนครับ สวยมากครับเอ็นยัมเบ้ แล้วสวยมากคีโชเวียครับกีให้ง่ายๆแล้วมันต่อโอ้โห แล้วสไลด์ดักสวยมากไปออกข้างไปก่อน ได้ไหมได้อยู่เลวิฟอเตอร์สวยแล้วขึ้นมาสวยมาก ไปไปไปวิ่ง get in behind get in behind ไปดีโอ้โหอย่างนี้อย่างนี้ยกเลยย้อยแล้วเรียบร้อย หนึ่งประตูต่อสามนาทีที่แปดสิบเก้า ลูกบักครับผม <laughs> ลูกชิปลูกบักครับโอ้โหนี่ผมเล่นระบบใหม่นะตอนแรกมันจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง แบบยืนแคบครับอันนี้ผมเปลี่ยนใหม่เป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง แบบ wide ครับ แล้วคือมันมีพื้นที่จ่ายเยอะมากเลย และดูจังหวะชิปลูกนี้ครับผม บอลข้ามประตูแล้วเข้าเลยโอ้โหแม่นมาก เฮอร์นันเดสปกติเฮอร์นันเดสเขาจะเล่นฝั่งซ้ายครับตอนนี้ถูกเปลี่ยน โดรันแล้วจบเกมโอเค แบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับออกมาเก็บสามแต้มสำคัญได้ครับซึ่งทำให้แบล็กเบิร์นโรเวอร์ตอนนี้ครับขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่สองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือเปล่า ต้องไปดูผลของมิลวอลกับบอลสมัตด้วยนะว่าจบกันยังไงครับและดูครับเบนเบลลิงตันดีอาร์ครับลงมาในครึ่งหลังครับผมยิงสองประตูครับมีโอกาสเพียงแค่สองครั้งครับยิงได้สองประตูเลยความเฉียบคมยังพอมีอยู่ครับแต่ลงตัวจริงช่วงหลังเล่นไม่ค่อยดีว่ะต้องค่อยๆให้มันปรับตัวเข้ากับทีมก่อนหายไปเดือนหนึ่งเต็มๆ มาถึงก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับผมไปเช็คผลกันหน่อย เหมือนเขาจะชนะหรือเปล่าใช่ไหมเหมือนจะเป็นยังไงขอดูผลหน่อยครับ เอ่อบอลสมัต ชนะมิววอหนึ่งต่อศูนย์ครับผมตอนนี้เราเตะน้อยกว่าเขาหนึ่งนัดห่างจากเขาหนึ่งคะแนนเกมสุดท้ายครับเกมต่อไปครับผมจะเป็นเกมตัดสินครับว่าจะได้ผ่านไปเล่นพรีเมียร์ลีกแบบอัตโนมัติหรือว่าต้องเพย์ออฟซึ่งเราจะพบกับเพสตันน็อตเอ็นครับทีมอันดับที่หกซึ่งเขาก็ต้องการคะแนนด้วยซึ่งอันดับที่เจ็ดอย่างมิดเดิลสโบครับผมก็มีคะแนนเท่ากับเขาอยู่ที่หกสิบเจ็ดสนุกแน่ครับเกมต่อไป มาเช็คตารางดาวซันโวกันหน่อยครับไม่ได้เข้ามาดูนานแล้วเบนเบลลิงตันดีอาร์ครับตอนนี้ยังเป็นอันดับที่หนึ่งของ top scorer อยู่นะครับยิงไปทั้งหมดสามสิบสี่ประตูครับจากสามสิบสามเกมนี่หายไปเดือนหนึ่งแล้วนะเว้ย ส่วนอันดับที่สองครับเป็นทางด้านของแฮร์รี่วิลสันครับปีกขวาของฟูลแลมยิงไปยี่สิบห้าประตูนะครับจากสี่สิบหกเกมส่วนทางด้านของแอสซิสต์ครับผมอันดับที่หนึ่งเป็นโจลอตเวลครับและอันดับที่สองเป็นกาบี้ครับผมซึ่งแอสซิสต์เท่ากันอยู่ที่ยี่สิบสองประตูครับแต่การลงสนามโจลอตเวลลงน้อยกว่าอยู่สองเกมไม่เป็นไรครับมึงสองคนเบียดกันไปมาดูอันที่เราเจ็บใจกันดีกว่าครับผม clean sheet ตอนนี้กามินสกี้ตกไปอยู่อันดับที่แปดเลยครับผม clean sheet ได้เพียงแค่แปดเกมเองนะจากสี่สิบห้าเกมที่ลงสนาม ลงทุกเกมครับ แต่ clean sheet ได้แค่แปดคิดเอาแล้วกันอะ เกมรับผมรั่วแค่ไหน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเราน่าจะต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับก็จะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับของ Blackburn Rovers ในซีซั่นหนึ่ง ซึ่งคลิปหน้าเราจะมีเกมที่ต้องตัดสินครับว่าเราจะได้เลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติหรือเปล่าและอีกเกมหนึ่งครับ รอบชิงฟุตบอล เอฟ เอ ครับกับแมนซิตี้ หวังลึกๆนะแต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า